เออ เป็นแกะดำมาปุ๊บไป ชาวบ้านเขาปิดกันเราไม่ปิดเลย
รักกันจริงๆเลยดู
ยังไงไม่รู้ไปไหนต้องปิด
อือหือ ชื่ออะไรคะ
เออ
ชื่อยายวัว
ออก ออกนอกบ้านทุกวันออกนอกบ้านนี่ก็ต้องปิดอ่ะออกไปไหนตลาดข้างนอกเนี่ยเขาก็ปิดหมด
ถั่วงอก มีลูกต้อง6ตัวแล้วยังอ้อนแม่อยู่เลยนะเนี่ย
เออนั่นแหละนี่ต้องเคยไปไหนก็ป้องกันตลอดไม่รู้ว่ามันจะมา
<laughs> ดูถั่วงอก เอาหัวซุกแม่
กินนมด้วยนะ
ตลกอ่ะ มีลูกต้อง2คอกแล้วน่ะของคอกก็6 ตัวแล้ว
ไอ้ตุ้มเนี่ยไปฉีดเข็มสามเนี่ยผมว่าเอาแค่สองเข็มพอเพราะว่า
เนาะ ดูดิ
แอสตรามันก็ได้สี่ภูมิ
แต่
แล้ว
รักแม่มากแม่ก็รักเขา เหมือน ถั่วงอกมันหนุนที่หนุนเรียกถั่วโง่เนี่ยมันซึมซึมเสื่องเสื่องไม่เหมือนตัวอื่นไง
ใช่ภูมิคุ้มกันเรามีแค่ไหน
แล้วมันไม่ค่อยไอ้นี่
ไม่รู้เขาตรวจยังไงผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขาไปเช็คแล้วภูมิในร่างกายวัคซีนเราอ่ะมันจะกี่เปอร์เซ็นต์เรา
เดี๋ยว บางทีก็เดี๋ยว เอาหัวซุกหัวซุกเดี๋ยว
น่าจะเป็นตรวจ
แต่สอง
ที่หมอตรวจอ่ะเช็ค
ตัวแม่ลูกนี่เขาจะรักกันไม่เคย
ประมาณ
ไอ้นี่เลยนะ
นั่นแหละอุณหภูมิในร่างกาย
มีตีกันบ้างนิดหน่อย
เราได้รับวัคซีนมา
นี่อ่ะมีตีอ่ะ
มันภูมิคุ้มกันกี่เปอร์เซ็นต์
มีตีกันบ้างนิดหน่อย
เห็นจะรักกันจ้างแล้วโอ้หัน เอา อยู่ตรงไหนก็มามุดกันอยู่เนี่ยนะ
ก็ต้องส่งโรงพยาบาล
อะไรจะกินนม
อันนี้ที่กระทุ่มแบนนี้ก็มีกระตุ้นเข็มสาม แล้วแต่เราจะไปสมัครใจ
เขาจะ